โอเคนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 20 พฤษภานะ ในเวลาบ่าย วันนี้ทำคลิปปล่อยช้าออกไปนิดนึง ถ้าเกิดปล่อยสักเมื่อวานนี้คนที่แบบไม่รู้ก็น่าจะได้รู้นะ เพราะว่าตอนนี้ทาง ทีมงานนะครับ ได้ทำการ ชดเชยพิเศษนี่ก็คือปรับอัตรา drop item คูณ 2 นั่นเองนะก็คือในเวลาบ่าย 1 ถึงบ่าย 2 เนี่ยก็คือมาหาขุดกันได้เลย วันนี้ก็แล้วก็คือวันนี้ลงคลิปไปวันนี้คงน่าจะได้ลงตอนเย็นก็น่าจะไม่ทันแล้ว ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้แทนก็คือวันที่ 21 นะครับ ในช่วงแล้วก็มี2เวลาจะพยายามลงให้ไวกว่า 2 ทุ่มนะครับ เพื่อที่จะได้บอกข่าวกับทุกคนนะครับ แล้วก็วันที่ 23 พฤษภาคมจะมีอัปเดต นี้จะเป็นอัปเดตใหญ่มากนั่นก็คือ จะเป็นพวก อาชีพสายอาชีพใหม่ที่จะเข้ามานะครับ ที่เหมือนเห็นนะมี แอบบอกใบ้นิดนึงมันจะเป็นอาชีพ ที่มีความว่องไวแล้วก็ ปั่นป่วน สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเคยเล่นแล้วแหละก็บอกไปเลยแล้วกันว่าเป็น อาชีพ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าก็เห็นมี skill ท่าขายนะ ก็ไม่รู้ว่าเอาไปบวกแล้วก็ขายกันก่อนในทุกอัปเดตนะครับ ทีมงานก็จะใส่ item ใหม่ๆเข้ามานะครับ ให้มัน มีความหลากหลายมากขึ้นในตัวละครนะครับ ทาง GM จะนำเอาระบบภาษีมาใช้นะ ก็เดี๋ยวภาษี สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็บอกมาได้เลย แต่เดี๋ยวนี้อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆทำบอกเพราะว่าจะต้องรีบทำลง ถ้าไม่รีบทำลงเนี่ย เดี๋ยวคนที่เขา ติดตามเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันนะ ตอนนี้ก็คือเรื่องปลดล็อก เลเวลไปยังนะ แต่ถ้าเรื่องปลดล็อกเลเวลก็คือหน้าตอนนี้ตอนนี้ 30 น่าจะไปที่ประมาณ 50 แล้วลืมบอกไปแล้วก็ไม่ใช่แค่สว่านนะ ไม่ใช่แค่สว่าน แต่เป็น เบ็ดด้วย เบ็ดทุกเบ็ดทุกอย่างอะไรที่เป็นการ หา